You could touch.
สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อห้าดาวกันในเอ้ย คนละเกมนี่หว่าเปลี่ยนก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม Cookie Run Thailand Season 4 กันอีกแล้วนะครับผมแหม ห่างหายกันไปนานนะครับกับเกม Cookie Run นะครับซึ่งเมื่อวานวันที่ 10 เดือนที่ 4 นะครับเขาได้อัปเดต Cookie Run ตัวใหม่แล้วก็เพชรตัวใหม่มานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมา Review กันเช่นเคยและวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกหูแปลกตาไปสักนิดนึงก็คือมันอาจจะมีเสียงดนตรีในเกมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับและมันก็ไม่กระตุกด้วยนะครับซึ่งผมเล่น Cookie Run ในโปรแกรม Droid 4X นั่นเองซึ่งใครที่อยากจะเล่นแบบผมนะครับโดยที่ไม่กระตุกไม่หลุดไม่ค้างและเปิดเสียงเพลงได้อย่างอิ่มเอมใจก็สามารถเข้าไปดูคลิป Review กันที่มุมขวาล่างได้เลยนะครับก็ตามนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าใครไม่เห็นตรงนี้นะครับก็สามารถเลื่อนลงมาที่รายละเอียดใต้คลิปกันได้นะครับแล้วก็กดแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เลื่อนๆอ่านดูนะครับผมก็จะใส่ลิงก์คลิป Review Droid 4X ไว้อยู่นะครับส่วนใครที่ลงได้หรือลงไม่ได้เนี่ยก็สามารถลองถามกันเข้ามาดูนะครับผมเองก็จะตอบไปแบบมั่วๆนะครับเพราะผมเองเวลาผมเล่นผมไม่เคยมีปัญหานะครับเวลาลงเวลาเปิดโปรแกรมนะครับก็มีแต่ลบและลงใหม่นะครับประมาณนั้นถ้าเปิดไม่ได้ก็ลองลบลงใหม่ดูส่วนใครที่ใช้ CPU AMD เนี่ยก็ไม่สามารถลงได้นะครับก็จะมีวิธีแก้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีผลเสียอะไรใดๆกับคอมหรือเปล่าก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คลิปของวิดีโอ Review Droid 4X นะครับไม่ใช่คลิปนี้นะฮะก็โอเคนะครับก็แนะนำโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ID Line ของผมนะครับก็จะอยู่ด้านบนนี้เลย NEWADG นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองก็สามารถเข้ามากดติดตามหรือกดแอดเพื่อนกันได้นะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโปรแกรม Droid 4X เนี่ยก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผมก็จะลองตอบไปมั่วๆดูแล้วกันนะครับถ้าคุณแก้ได้ก็ถือว่าดีถ้าคุณแก้ไม่ได้ก็ใช้ BlueStacks ไปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยซึ่ง Cookie Run ได้อัปเดตตัวใหม่มานะครับแล้วก็กิจกรรมเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับก็ไปดูที่ข้อความกันเลยดีกว่าครับนะครับข้อความแรกนะครับก็จะเป็นอีเวนต์รวบรวมหยดน้ำนั่นเองนะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็จะถึงประเพณีสงกรานต์กันแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสงกรานต์มานะฮะนั่นก็คือเก็บหยดน้ำนั่นเองส่วนใครที่เล่นสงกรานต์เนี่ยก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับอย่าดื่มสุราก็เล่นอย่างปลอดภัยนะครับผมเองก็เป็นห่วงทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับผมส่วนใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับผมผมไม่เป็นห่วงนะครับ <laughs> โอ้โหแม่งโคตรแบบ คือแม่งแบบแม่งโคตรแบบไม่เท่าเทียมกันเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับใครที่เล่นสงกรานต์ก็ตามนั้นนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยก็รายละเอียดกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับเก็บหยดน้ำให้ครบ50อันนะครับแล้วก็สามารถมากดสุ่มแลกรางวัลได้ทั้งหมด12รางวัลนะครับก็ คูณไปครับ50คูณ12ก็จะเป็น60ก็ประมาณ600นะครับเก็บหยดน้ำให้ครบ600อันนะครับก็มากดสุ่มไปเลยนะฮะสุ่มสุ่มจนครบ12ชิ้นนั่นเองระยะเวลาอีเวนต์นี้นะครับก็จะหมดวันที่20เมษายนนะครับเวลาบ่าย3โมงนั่นเองต่อมานะครับผมก็จะเป็น Cookie Run ตัวใหม่นะครับชื่อ Cookie Run ของมันก็คือคุกกี้รสมิ้นท์ช็อกโก้นะครับซึ่งให้ผมเดาเนี่ยใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรอตัวนี้อยู่หรืออาจจะประทับใจในความสามารถเจ้าตัวนี้ก็เป็นอยู่ความสามารถหรือรายละเอียดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะฮะ และข้อความสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเพชรใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีอยู่2ตัวตัวแรกนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นมิสโดเรมีส่วนตัวที่2นะครับก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับนั่นก็คือมิสเตอร์ฟาซอนลาซีอันนี้คือมึงมาเป็นโน้ตเลยใช่ไหมเนี่ยก็คือโดเรมีฟาซอนลาซีโดโดเรมีอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นผัวเมียกันนะ อันนี้เป็นเมียฝั่งซ้ายเป็นเมียนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นผัวถ้าคำมันไม่สุภาพอะไรใดๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็นี่มีรูปหัวใจก็ถือว่าน่ารักนะครับมันน่ารักตรงไหนวะเนี่ยปากแม่งยังไม่มีเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอันนะครับเราก็มาดูกันที่คุกกี้รสมิ้นท์ช็อกโก้นะครับการปลดล็อกของมันก็คือครอบครองคุกกี้40ตัวนะครับถ้าใครมีครบปุ๊บคุณก็จะปลดล็อกเจ้าตัวนี้ได้ทันทีถ้าซื้อเป็นเงินนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 108,000 คอนนะครับส่วนถ้าซื้อเป็นเพชรก็119 เม็ดความสามารถเจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับนั่นก็คือบรรเลงบทเพลงนะครับเพื่อสร้างดอกไม้เหรียญอยู่2แบบนะครับแบบที่1ก็จะเป็นกลุ่มดอกไม้แบบกลุ่มเล็กซึ่งกลุ่มเล็กก็จะมีค่าเงินประมาณ16บาทถ้าจำไม่ผิดนะเหรียญทองอันนี้น่าจะตกอยู่ที่10บาทส่วนเหรียญเงินธรรมดาเล็กๆเนี่ยก็จะตกอยู่ที่1บาทนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนั่นก็จะเป็นดอกไม้เหรียญใหญ่ก็จะมีมูลค่าทั้งหมด108บาทนะครับก็จะเป็นเหรียญใหญ่ประมาณนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าเหรียญพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้นะครับเมื่อเราบรรเลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าสิ่งกีดขวางเนี่ยมันได้หายไปบางทีมันก็ไม่หายบางทีมันก็หายเดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่เพชรมิดโดเรมีนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับเจ้าเพชรนี้นะครับก็จะมีความสามารถเป็น power บวกนะครับคอยช่วยเหลือได้ซึ่งการช่วยเหลือของมันนะครับหรือว่า power บวกของมันนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะหน้าต่างรูปก็จะเป็นแบบนี้เลยผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นเยลลี่หมีเหลืองและหมีชมพูนะครับขึ้นเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีขวดเลือดขนาดเล็กนะครับอยู่4ขวดเลือดนั่นเองถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ดูตามรูปเลยส่วนความสามารถของมันนะครับก็จะใช้เหรียญ500เหรียญเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นไอเทมฟื้นพลังพร้อมกับ ดาวหลากสีอยู่ในนั้นด้วยนะครับเมื่อเราเก็บปุ๊บเราก็จะได้เลือดเพิ่มแล้วก็ลูกดาวหลากสีเนี่ยก็จะแตกออกมานะครับก็สามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าขวดเลือดอันนี้นะครับก็สามารถใช้พลังแม่เหล็กดูดได้นะถ้าเราเดินเข้าไปในระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะดูดเข้ามาหาตัวเราถ้าเราไม่มีคอนครบ500นะครับมันก็จะไม่สร้างไอเทมมาให้เรานะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเหรียญให้มันเกิน500ขึ้นไปต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่เพชรผัวของมันบ้างนะครับ มิสเตอร์ฟาซอลลาทีนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีพลัง power บวกเหมือนกันนะครับก็เหมือนของเมียมันเลยนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นหัวใจเหมือนกันแล้วก็มีขวดเลือดนะครับคอยช่วยนะครับประมาณนั้นส่วนความสามารถของมันนะครับก็จะสร้างไอเทมเหรียญบวกลูกไฟนะครับเหรียญนึงเนี่ยก็จะได้เงิน100นะครับก็ประมาณนี้ต่อมาเราก็มาดูกันที่ combo โบนัสกันบ้างนะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเมื่อเอาเจ้าตัวของเมียมันเนี่ยไอโดเรมีเนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> แม่งมา2ตัวจำชื่อแทบไม่ได้นะครับเมื่อเอาตัวเมียมันมาคู่เนี่ยก็จะเพิ่มคะแนนเหรียญนะครับถ้าให้ผมเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นเหมือนสมบัติช้างนะครับที่เก็บเหรียญเนี่ยเราได้คะแนนเพิ่มอะไรประมาณนั้นส่วนถ้าเอาตัวผัวมันมาคู่นะครับก็จะได้โบนัสเหรียญเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับเมื่อเล่นจบด่านนั้นๆนะครับก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นต่อไปเราไปดูกันที่สมบัติกันเลยดีกว่าครับนะครับสมบัติชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นกระเป๋าไวโอลินของคุกกี้รสมิ้นท์ช็อกโก้นั่นเองคุณสมบัติของมันก็คือการเสียพลังงานเนี่ยลดช้าลง 2-3% นะครับตามการอัปเกรดและผลิตกลุ่มเหรียญด้วยอัตรา 2-3% ตามการอัปเกรดเช่นเดียวกันดูซิว่าจะมี Evolution หรือไม่ไม่มีนะครับผมก็ข้ามไปสมบัติต่อไปเลยครับนะฮะสมบัติชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือโบสุดน่ารักของมิสโดเรมีนั่นเองนะฮะคุณสมบัติของมันก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาว 200-300 คะแนนตามการอัปเกรดและเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูพลัง 5-7% ตามการอัปเกรดเช่นเดียวกัน ถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะครับในนิดๆก็ไม่ดีมากมายอะไรจะเท่าไหร่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปบวกนะครับก็เก็บแล้วก็ขายทิ้งแม่งเลยก็ได้นะฮะสมบัติ Evolution มีไหมก็ไม่มีเช่นเคยนะครับส่วนสมบัติชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหมวกใบใหม่ของมิสเตอร์ฟาซอลลาทีคุณสมบัติของมันก็คือคืนชีพ2ครั้งด้วยพลัง 10-20 ตามการอัปเกรดและยังเพิ่มโบนัสเหรียญ 3-5% ตามการอัปเกรดเช่นเดียวกันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสมบัติ Evolution มีไหม ก็ไม่มีเช่นเคยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งและลองทำคะแนนดูนะครับกันใน episode ที่3กันเลยดีกว่านะครับมันจะได้เปลี่ยนเสียงดนตรีแล้วก็เปลี่ยนแนวบ้างตั้งแต่ผม Review มาน่าจะเป็น episode 1อย่างเดียวเลยนะครับเล่นไปแม่งยังไงก็หลุดนะครับผมมาตอนนี้คือเล่นได้อย่างอิ่มใจแล้วนะครับเล่นไปยังไงก็ไม่หลุดก็เข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับไม้ผลัดผมเองก็จะใช้เป็นเจ้าสตาร์นะคุกกี้สตาร์ปึ๊บกดไปครับนี่ฮะเสียงดนตรีมันก็เปลี่ยนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอ้าไม่ได้เก็บพุดาวเลย <laughs> ก็มาวิ่งลองเฉยๆนะไม่ได้ทำคะแนนนะครับ <laughs> พอมาเล่น episode 3แม่งไม่ดุเลยว่า <laughs> และดูด่านมันไม่โหดเลยคือแบบมันเป็นเสียงดนตรีของไอ้เจ้าคุกกี้ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเล่นไวโอลินตึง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 เนี่ยนะฮะก็จะเสกเหรียญประมาณนี้นะครับก็เยอะมากนะเอาจริงเยอะมากและที่เล่นมาคือแม่งลื่น แม่งโคตรลื่นเลยอะสุดยอดสุดยอดเล่นได้แบบชิวๆเลยฮะ มีเพลงด้วยมีเพลงจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แต่ตัวนี้ก็จะไม่มีเสียงกระโดดนะฮะเสียงกระโดดก็จะเป็นเล่นไวโอลินลึงลึงอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับเพราะว่าอัดคลิปอยู่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ frame rate ตอนนี้ก็จะอยู่ที่60นะฮะก็นิ่งมากนะครับปึ๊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 บตึ๊ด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 ตัวนี้ผมว่าผมชอบนะผมเล่นแล้วผมรักเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเก็บเงินได้ดีกว่าเจ้าคุกกี้ชีสเค้กนะครับคุกกี้ชีสเค้กเนี่ยเราต้องกระโดดเก็บซองจดหมายด้วยนะครับแล้วบางทีแม่งกระโดดผิดนะครับกระโดดพลาดอาจจะชนอาจจะตกอะไรประมาณนี้ส่วนในตัวนี้แม่งก็เสกเหรียญไปเลยนะครับ ก็สามารถสังเกตดูได้นะครับเมื่อเสกเหรียญออกมาเนี่ยถ้ามันไปโดนสิ่งกีดขวางเนี่ยสิ่งกีดขวางมันก็จะหายไปด้วยนะครับนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับคือมันทำลายสิ่งกีดขวางได้นั่นเองนะครับปุ๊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 บ ตืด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 ผมไม่รู้นะว่าเสียงในเกมมันเบาไปหรือเปล่านะครับผมไปปรับให้ประมาณเหลือประมาณ15มั้งถ้าจำไม่ผิดกลัวมันจะดังเกินไปนะพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินนะครับปุ๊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 บชึบชึบโอเคชึบชึบกระโดดตุ๊บ ชึบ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 โอเคชึบ ตุ๊บตุ๊บสวยงามอลังการนะครับผม เอ้ยสุดยอดเล่นแบบไม่มีหลุดเลยนะครับ โอ้โหได้โปรแกรมดีๆมาอย่างนี้ก็แจ่มครับแจ่มเวลา Review นะฮะสบายหายห่วงนะครับปุ๊บปุ๊บกระโดดชึบชึบ โอเค เล่นแล้วเปิดเสียงได้ก็ดีใจแล้วครับนี่นะฮะก็จะเป็นความสามารถของเจ้าสองผัวเมียตัวนั้นนะครับก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับชึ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 บอุ๊ยชน <laughs> ชนทีสโลทีเจ็บเลยเจ็บเลยชึบชึบชึบโอ้คะแนนได้น้อยจังโอ้ชนอีกแก <laughs> กากจุงแม่งโคตรกากเลยอะไรวะชึบชึบโอ้หยดน้ำอยู่ข้างบนไม่อยากกระโดดจะโดนชึบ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  ปึ๊บปึ๊บวิ่งไปวิ่งแบบชึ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 บ ชึบชึบเดี๋ยววันไหนจะอัดคลิปตอนเล่นเก็บเงินมาให้ดูนะครับตอนนี้ก็เล่นได้สบายละเล่นได้แบบไม่หลุดละเดี๋ยวจะลองอัดคลิปตอนเล่นเงินมาให้ดูนะครับว่าใช้เซตไหนตัวไหนนะครับถึงจะได้เงินเยอะเท่าที่ผมเล่นนะคิดว่ามันเยอะนะครับได้เยอะมากสุดก็ประมาณ 78,000 นะไม่เคยถึง 80,000 หรอกใครที่ได้ 80,000 ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมมีสมบัติตามคุณผมก็จะใช้ <laughs> ถ้าผมไม่มีผมก็ไม่ใช้นะฮะหาไม่ได้นั่นเองนะครับผมจึบโอ้มาอีกแล้ว แต่เจ้าสองผัวเมียนี้คือดีมากนะครับก็จะออกมาช่วยบ่อย บางทีแม่งบ่อยแบบบ่อยจนถี่เลยนะฮะมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกอะไรประมาณนั้น นะครับส่วนเจ้าตัวอื่นแม่งนานๆแม่งจะโผล่มาทีไอเพจสองผัวเมียนี้แม่งโผล่มาจังเลยนะโผล่มาจนเบื่อนะครับอะไรประมาณนั้น โอเคครับพุ่งไปครับจุบลงมาแล้วจุบจุบกระโดดไปจุบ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  ทรงผมแม่งโคตรเท่อะแล้วชุดแม่งก็แบบอลังการมากนะครับตัวนี้แต่เสียอย่างเดียวนะฮะตัวมันดำไป <laughs> ตัวดำใส่เสื้อขาวมันจะบ้าตาย อ๋อตัวดำใส่เสื้อขาวคือแบบมันจะได้เห็นเสื้อไงเสื้อลอยได้อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ตัวดำใส่เสื้อดำแม่งไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะครับตัวเขาออกจะน่ารักแหมดีไซน์ทรงผมมาโคตรเท่อะบอกเลยชึบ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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ฮือโอ้โห ถ้าตายมึงเท่มาก <laughs> เวลาตายก็จะเป็นเคารพนะครับก็จะยืนแบบเหมือนเล่นเพลงจบนะครับก็จะเคารพขอบคุณแฟนเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ชึบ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  กลับมาสู่สภาพเพลงเดิมเอื้อชนชึบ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 คนลื่นคนลื่นชึบชึบโอ้โหชิวชิวชึบบอลดาวชึบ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 กระโดดเก็บกระโดดเก็บกระโดดเก็บชึบ ชึบชึบชึบอุ้ยอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงปุ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะชนว่าแล้วไงชึบกระโดดไป ชึบรอเจ้าตัวนี้ตายนะฮะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จอ้าวมาแก3 รอบ <laughs> 3 รอบแล้วนะครับไอ้เจ้าสองผัวเมียนี้นะฮะมาช่วยได้แจ่มจริงชึบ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 เอ้ยชึบเกือบพลาดโอ้ธิดามาช่วยด้วยแจ่มมากชึบช่วยดูดช่วยดูด ไอตัวช็อกโก้แม่งตายไปก็คือไม่มีประโยชน์แล้วฮะไอเจ้าสมบัติตัวช้าง2ตัวนี้ <laughs> คะแนนไม่ได้พุ่งอะไรเลยนะฮะชึบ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 เอ้ยชึบโอ้ยเกือบเก็บไม่ทันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยล่วงว่าไง โอ้ตกตายเลยนะครับโอ้ก็ประมาณนี้นะครับคุกกี้รสมิ้นท์ช็อกโก้นั่นเองนะครับก็มา Review ประมาณนี้ตัวมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็แค่มันเสกเหรียญขึ้นมาเป็นดอกไม้เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนี่นะฮะส่วนเจ้าหยดน้ำที่เราได้มานะครับเราก็มากดตรงนี้50ปุ๊บเพื่อลุ้นนะฮะลุ้นรับในนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะได้อะไรวะ โอ้โหรอตั้งนานนะครับได้กุญแจมา10ดอกเอามาทำไมก็ไม่รู้คือมันจะสุ่มนะครับมันไม่ได้เรียงตามนี้นะมันจะสุ่มนั่นเองนะครับก็เก็บให้ครบ600แล้วก็มากดสุ่มเอาก็ได้หมดทุกอย่าง นะครับวันนี้ผมเองก็มา Review เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำหยาบพูดผิดพูดไม่ฮาพูดติดๆขัดๆอะไรไปผมเองก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอดนะครับแล้วผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยติดตามผลงานของผมไปทุกคลิปย้ำนะครับว่าทุกคลิปไม่ใช่เฉพาะ LINE อย่างเดียวนะครับผมเองอยากจะ cast เกมอื่นๆบ้างนะครับคุณก็แค่ลองคลิกเข้าไปดูสัก30วินาทีผมเองก็พอใจแล้วครับถ้าคุณชอบคุณก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับไว้รอตัวใหม่ครั้งหน้าแล้วจะกลับมา Review ใหม่ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามดูมาจนจบนะครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปจบแล้ว แล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ จะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป และอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ cast เกมต่อไป ชิชะยะเฮ้ย